สวัสดีค่ะ ศตพรวานิชทวีวัฒน์นะคะ วันนี้อยู่ที่หอจดหมายเหตุ พุทธทาสอินทปัญโญ หรือที่เราเรียกกันว่าสวนโมกกรุงเทพนะคะ อยากมาชวนชมที่นี่ซึ่งเป็นศูนย์เผยแพร่ ความรู้ทางด้านพุทธศาสนา ซึ่งรวบรวมโดยท่านพุทธทาสอินทปัญโญนะคะ ถ้าคุณมาที่สวนโมกกรุงเทพเนี่ยนะคะ หรือหอจดหมายเหตุอินทรปัญโญเนี่ย ที่นี่เนี่ยจะมีภาพปริศนาธรรมอยู่หลายจุดทีเดียวละค่ะ แล้วถ้ามาทุกเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่นำชมนะคะ วันละ2รอบก็คือ 10 นาฬิกาและบ่ายโมงครึ่ง เฉพาะวันอาทิตย์แรกของเดือนที่จะมีเฉพาะรอบบ่ายนะคะ จุดนัดพบก็จะอยู่ที่ชั้น1หน้าสโมสรธรรมทาน ตรงนี้เป็นภาพปริศนาธรรมอีกภาพนึงนะคะ แสดงถึงการก้าวข้ามห้วงมหาสมุทรแห่งวัฏสงสาร จากทางด้านซ้าย ก็จะเห็นเป็นภูเขาข้างบนเป็นมีไฟลุกโชติช่วงตรงนั้นก็หมายถึงความทุกข์ อนาวาลำนี้ก็จะพาเราข้ามวัฏสงสารมาสู่ทางด้านขวามือ ซึ่งเราจะเห็นมีดวงแก้ว3ดวงอยู่บนพานนั่นหมายถึงนิพพาน ส่วน ในมหาสมุทรเราจะเห็น สัตว์ดุร้ายต่างๆ อันนั้นหมายถึงโทษของวัฏสงสาร ตรงนี้ก็เป็นบริเวณระเบียงชั้น2นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น ต้นโมกค่ะ ตรงนี้ก็เป็น บึงน้ำขนาดใหญ่